คำแรกนะคะ
อ่ะ
ลูกบอล
ฮะ
ลูกบอล
ลูกบอล
ลูกบอลอ่า
ถูกค่ะ
โอ้
ไหนขอดูบอส
ผมก็ว่าแล้ว
ดู รู้ว่าจะแพ้เลยบอกไม่ลงโทษไม่ลง
ลอริง
คำคำที่สองนะคะ รองเท้า
รองเท้า
รองเท้า ผิดค่ะ
어?
ผิดค่ะ
No.
ผิดค่ะ ผิดค่ะ
โอเค
รองเท้า
อ้า อ้าทำไมไม่เอกทำไมโถ
อ่ะเสียงไม่ดี
อ๋อเสียงไม่ดี เสียงไม่ดี คำต่อไปค่ะ ดินสอ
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 ผิดค่ะ
ดินสอ
อ๋อ
ผิดทั้งคู่ค่ะ ของบอสถูกคำแรก
ห้ามดู
สอ
ใช่ ถูกค่ะ
เย้
อ๋ออ๋อ
คำต่อไปนะ ประตู
ประตูปลาปลา
ประตู ตู
ผิดค่ะ
ผิดโอเค
ถูกค่ะ
ดู นี่ปลาปลา
ปลาต้องเป็นลอลิง
ปลาลอลิง